สวัสดีครับเพื่อนๆในเพจนะครับวันนี้เราอยู่ที่อ่อนนุชนะครับเดี๋ยวเราจะมา พาไปดูบ้าน ประมูลทรัพย์บังคับคดีนะครับว่าหลังนี้จะต้องทำอะไรยังไงบ้างแล้วก็ น่าลงทุนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะพาเขาไปดูตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะครับ อ่ารอบข้างของเราเนี่ยก็จะเป็น ซอยนะครับแล้วก็ ในนี้เนี่ยมี บ้านหลายหลังเลยนะครับ ถือว่า อัตราการอยู่อาศัยเนี่ย เยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลังที่เราจะ เข้าไปดูกันนะครับก็สภาพใช้ได้เลย นี่เลยปื๊ดแถมมีต้นไม้นะครับของข้างบ้านด้วยนะครับ โอ้โหโหดอยู่ ส่วนข้างบ้านนี้นะครับเป็นบ้านที่เขากำลังทำอยู่นะครับ อ่าส่วนตรงนี้นี่โอ้โหต้นไม้เต็มเลย อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าควรจะต้องยังไงบ้างนะครับ อือก็ <coughs> โอเคนะครับ โครงสร้างเนี่ยถือว่ายังดีอยู่เลยนะแล้วก็ หน้าบ้านทรุดไหมนิดหน่อยนะครับ อ่าตัวข้างในบ้านเนี่ยเป็นเป็นพื้นหินอ่อนใช่ไหมหินอ่อนใช่ไหม แล้วก็ โครงยังดีนะครับ ฝ้านี่ก็ต้องรื้อทำใหม่
ทำใหม่ครับ
ใช่ส่วนบันไดนี่โอ้โห สังเกตดู มีปลวกก็ไม่รู้
ปีปลวกนะพี่ แต่ไม่รู้อะ
ก็ได้ความรู้มาจากหลังที่แล้วนะครับพฤกษาสิบสองเราต้องทำเรื่องปลวกก่อนอันดับแรกเลยนะครับเพราะว่า ปลวกนี่คือจอมทำลายล้างไม้เลยนะครับ ค่าฉีดปลวกก็ <coughs> มันจะมีอยู่สองแบบแบบฉีดธรรมดาหรือฝังเหยื่อ ครั้งที่แล้วเราใช้แบบฝังเหยื่อนะครับก็ราคาประมาณ หลักพันหลักพัน หกพันถึงหนึ่งหมื่นนะครับก็ดูแลแล้วแต่ระยะเวลาการดูแล โอ้ดูด้านหลังกันดีกว่า
ปลูกพืชทำสวน
พื้ <coughs> นที่รู้สึกจะเท่าไหร่นะครับยี่สิบสองตารางวา
ที่สอง นะ
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นพื้นที่โล่งๆไม่ได้ติดกับใคร อ่า ดูแล้วดูจะน่ากลัวนิดนึงแต่ว่า
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นน่าจะเป็นป่า
โครงดีแล้วก็ ยืนดูอยู่ตรงนี้นะครับลมดีมาก ถ้าลมดีแปลว่าฮวงจุ้ยดีนะครับ <coughs> ดูเน่าๆอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันจะสามารถทำกำไรได้ ก็หลายแสนอยู่นะเราคำนวณดูนะครับหลังนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างบนนะครับ มันจะไม่หักใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างข้างบน
<laughs> อันนี้คุณหมิงเนี่ยพี่แอนนะครับ
ผมถือไอ้นี่
เฮ้ยโอ้โห
แล้วที่มันไม่รู้จะมีอะไรเปล่า
อันนี้ มันจะไม่หักลงมาใช่ไหม ดูแล้วเหมือนจะมีปลวกไหมเนี่ย หลังที่แล้วพฤกษาพี่เหยียบเข้าไปดังแก็บ เป็นรูเลย
อย่าแก้ว
บันไดต้องซ่อมพี่ อ่าขึ้นมาชั้นสองนะครับก็ ปาเก้ยังดีอยู่แต่ก็มีส่วนบางส่วนที่เสียหายตรงนี้ โอเค แล้วก็ ด้านหน้านะครับมีระเบียงนิดนึง มีต้นไม้ของข้างบ้านอันนี้น่าจะต้องตัดออกก็ขออนุญาตนะครับ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
แล้วก็ส่วนตัวบัวก็ยังดีอยู่ ตัวฝ้านี่ผมคิดว่าต้องรื้อนะครับ
ไม่ได้
ไม่ใช่สวัสดีฟี่ด้วย <laughs> อาจารย์อาจารย์อะไรนะ อาจารย์เลนนี่ อาจารย์เลนนี่ <laughs> สวัสดีฟี่ด้วย บ้านรีโนเวทฟี่ ตัวห้องน้ำเนี่ยเขาก็บอกว่าบางคนก็บอกว่าอย่าหันหน้าเข้าอย่าให้โถหันหน้าออกไปหน้าบ้านเพราะว่า คนจีนจะไม่ชอบนะครับประตูตรงนี้เราอาจจะต้องปิด
ทางสามแพร่ง
มัน ไม่รู้เหมือนกันคนคนจีนเขาจะเชื่อนะครับ พี่หมิงพาดูหน่อยดิ อ่าด้านหลังนี่มาดูข้างหลังก็สภาพยังดีอยู่โอ้โหสบายอย่างนี้
วิวป่า
วิวปลา
วิวคลอง
ฝ้าลื้อนะครับ ส่วนข้างหลังก็โอ้โห นี่น่าจะเป็นแบบ ตัวเฮี้ยเพียบเลยแน่นอนนะครับ <laughs> ขออนุญาตหยาบคายนะครับแน่นอนนะครับอันนี้ดงพญาไฟเลย ถือว่าอุดมสมบูรณ์เพราะว่าข้างหลังเป็นเป็นน้ำ ใช่ไหม พี่ฟี่พี่ฟี่เดี๋ยวเราจะต้อง
ตรงเนี้ยพี่
อ่า
ยังไม่ถึง
พาพี่ฟี่ไปเพชรบุรีนะครับพี่ฟี่ก็คือ
สามจุด แปดสามจุดเจ็ด
พี่ฟี่เพชรบุรีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสาม โอ้บันไดเยอะเหมือนกันนะ
ไปไม่ได้ผมนำให้
ตรงตรงนี้คิดว่าต้องต้องต้องถามอาจารย์หมิงเดี๋ยวให้อาจารย์หมิงนำแล้วก่อน
เป็นไม้มันเป็นนี่มันเป็นไม้อัด
เป็นไม้อัด
เออข้างๆที่แปะเป็นไม้อัดพอบวมปุ๊บมันก็ลอก
ครับครับต้องแก้ต้องแก้เนาะ แล้วก็ฝ้าตรงนี้ก็ต้องทำนี่เห็นไหม เดี๋ยวประเมินค่าซ่อมแล้วนะครับตามสูตรของ โค้ชบอยนะครับ กรมบังคับคดีนะครับสุดยอดแห่งเซียนประมูลแล้วก็
โหอะไรวะเนี่ย
โปเต้นะครับของแฮชเชอรี่เกี่ยวกับการขายนะครับ พี่หมิงนำไปแล้วนะครับถ้าพี่หมิงตกลงมาก็ <laughs> ผมก็จะไม่ขึ้นไป ไปตี <laughs> ใจเย็นนะอาจารย์ คนดูเยอะเลยครับ อันนี้นะครับข้างบนก็โอ้มีอ่างจากุซซี่ด้วยนะครับที่พี่พี่ก็ชอบไปนะครับ นี่นะครับ <laughs> อ่างเล็กนะครับข้างบน โอ้สภาพก็ ใช้ได้อยู่ เน่าไม่เยอะ แล้วก็หลังคาสูงด้วยนะครับ โอ้ประตูตรงนี้กว้างมาก ไม่ <coughs> ใช่ประตูสิ หน้าต่างเนาะ
หน้าตา
ถือว่าเป็น จุดเขาเรียกว่า จุดขายเลยนะหน้าต่างใหญ่ขนาดนี้ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับข้างบนเนี่ยบอกเลยว่าทุกๆหลังเนี่ยถ้าช่วงหน้าฝนต้องเช็คดีๆ เพราะถ้าเช็คไม่ดี น้ำมันจะรั่ว
น่าจะมีรั่วนะ
น้ำมันจะรั่ว อ่าแล้วก็ ข้างหลังก็เหมือนเดิม โอ้โหกว้างมาก ถ้าทำใหม่ดีๆนะครับก็ก็คงจะ work เลย ตรงนี้จะมีส่วนที่เป็นรอยร้าวนะครับร้าวยาวเลยไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง นะเป็น เป็นเหมือนกราฟหุ้นเลยร่วงลงมา เลย นะครับ อ่าข้างบนสองขึ้นไปนะครับหลังที่แล้ว เป็นรูแบบนี้แหละมีขโมยลงมาขโมยของด้วย เพิ่งเจอปัญหาน้ำรั่วต้องดูข้างๆเลยนะครับมันไหลมาจาก อะไรวะ ตรงเหล็กหรือเปล่า ตรงไหนที่มันมีแสงตรงไหนที่มันรั่วก็ต้องไล่ปิดไม่งั้น ซ่อมกันไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับ โอเค ตัวนี้มันจะมีการทุบแล้วก็เอา ท่อออกไปด้วยนะครับ
แอน แอน ถ่ายรูปไปหน่อย
โอเคเลย
จะได้ให้โพสต์เขา
หลังนี้แปลกเพราะว่าหลังนี้เนี่ยประตูห้องน้ำเนี่ยมัน หันมาหน้าบ้านนะครับคนจีนจะไม่ค่อยชอบแบบนี้
เราทำไงพี่ก็ต้องทุบเอ้ยไม่ประตูมันอยู่ตรงนี้เหรอ
มันมีสองที่
อ๋อมี
<coughs> ถ้าคนจีนก็จะไม่ชอบให้ประตูห้องน้ำหันหน้าออกหน้าบ้าน
ก็ต้องปิด
ใช่พี่หมิงเป็นไงบ้างดูสภาพแล้วนะครับวิเคราะห์หน่อย
ผมว่าน่าจะประมาณเกินห้าเกินสี่แสนอะ
เกินสี่แสนเลยเหรอ ก็นะครับ
ชัดด้วย
ตีราคาไว้หรือ มีทั้งหมดสามอย่างหรือนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ งานระบบก่อฉาบ
อือฮึ
สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่างานเก็บ พี่แอนเป็นไงบ้างดูแล้ววิเคราะห์นะครับพี่แอนเป็นนักวิเคราะห์ ประมาณเท่าไหร่ดีพี่ จะได้เป็นเป็นความรู้สี่ห้าแสนเลยเหรอพี่
สี่ห้าแสนก็ได้
ขายหน่อยคนมัน
ได้
เกินนะผมว่าน่ามีเกิน
เกินเลยเหรอ
ไม่ว่าเกินมาก ถ้าเทียบกับบ้านนวมินทร์อ่ะ
โหดไหมพี่ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านนวมินทร์
น้องๆอ่ะเพราะว่าข้างหลังมันต้องทำครัว ห้องครัวแพง
อืม
แต่ที่นี่ข้างหลังห้องครัวน้อยกว่า แล้ว
ตรงนี้ต้องเคลียร์เรื่องต้นไม้ต้นไม้ไม่ได้เลย
ข้าง
เขาบอกว่าหลังท้ายซอยมันมีการค้าขาย <laughs> อะไรบางอย่างนะครับ เราก็จะได้
ไม่ควร
ไปใช้บริการกันด้วยนะฮะ โอเค
ค้าขายค้าขาย
พื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบสอง ตารางวานะครับ สามชั้น กี่ห้องน้ำนะ สามห้องน้ำใช่ไหม
สองห้องน้ำ
แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ
สี่ อืม
อ่า ราคาที่ประมูลมาเนี่ยก็คือประมาณล้าน ล้านกลางๆ ล้านกลางๆ แล้วกันไม่บอกตัวเลขนะครับ แล้วก็ ดูแล้วนะ ค่าซ่อมประมาณชั้นละแสนแล้วกันแบบที่โค้ชบอยนะครับ ก็แนะนำ ชั้นละแสนนะครับ สามแสน
สามแสนอ่ะ
ส่วนกำไรเนี่ยก็หลักแสนนะครับ แต่ว่าจะแสนเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน ระยะเวลาทำก็น่าจะประมาณสามเดือนเป็นอย่างต่ำนะครับ ตัวบันไดนี้ผมว่าต้องทำ
ข้างบนนะพี่มันหล่นมาจากข้างบนหมดเลย
ไม่เป็นไรครับ
น้ำนะ
พี่พี่หญิงช่วยวัดหน่อย
<coughs> ถ้าผมดูจากโครงสร้างยังดีอยู่ สวัสดีเพื่อนสองคนด้วยไม่รู้ว่าใครเข้ามาดูนะครับ ก็ <coughs> เรามาประเมินราคาคร่าวๆกันว่า มันจะต้องทำอะไรกันบ้าง ครับพี่
อันนี้เส้น
ผมเห็นแล้ว เหมือนกราฟหุ้นเลยพี่ เนี่ยมันล้าวมา ล้าวยาวเลย สวัสดีเพื่อนอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ นี่ล้าวยาวมาเลย เป็นเหมือนหุ้นไทย
ยี่สิบหกจุดสี่ตอนนี้
<laughs> นี่ครับ ล้าวยาวเลย
โอ้ พอถึง สองสิบห้า
อ่าโอเค
เมื่อกี้หมิงถ่ายรูปไปแล้วใช่ไหมครับ
ให้พี่แอนให้พี่แอนเขาถ่ายสิ
ยังยัง ได้ได้เดี๋ยวถ่ายให้
ได้ เดี๋ยวถ่ายจุดที่จะต้องต้อง
ขอเพดาน
ซัดกับมันหน่อย
เพดานประมาณ
แต่ลมดีมากเลยนะ อุ๊ย ลมดีมากเลย นี่ข้างๆเขาก็ต่อเติมนะ โอเคนะครับ อืม
โอ้สูงอ่ะ
สงสัยต้อง
อันนี้น่าจะประมาณสองเมตร สี่สิบได้ป่ะ
เออ
เกินเหรอ
น่าจะเป็นสองร้อยสี่
สามเมตรเหรอ
มีที่ยิงมาป่ะเนี่ย
อะไรนะครับ
ที่ยิง
ยิงอยู่ในรถพี่
อ๋อไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรครับ อ่า วงกบ วงกบเป็น ยู พี วี ซี ถ้าเป็นไม้ก็แนะนำให้รื้อไปเลยเพราะว่า หลังที่แล้วผมปลวกกินทั้งหลังเลยนะครับ
เท่าไหร่
อ่ะ พี่หมิงเท่าไหร่ครับพี่หมิง
ห้าร้อย
นะ
สองห้าเจ็ดอ่ะ
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด สองร้อยสิบเจ็ดเซน
สองเมตรหกสิบ
อ่า
ประมาณนั้นเนาะ โอเคอ่ะเดี๋ยวลงไปลงไปดูข้างล่าง ค่อยๆเดินนะ มันจะล่วงลงไป คราวที่แล้วที่เราพาไปดูที่บ้านไอ้ตอนกลางคืนอ่ะบ้านพฤกษาสิบสองนะครับหลังนั้นก็ทำเสร็จแล้ว แต่ว่าเจอปัญหาหนักๆอยู่ประมาณ สองอย่างก็คือปัญหาน้ำรั่ว เพราะรังน้ำนะครับหน้าฝนนี่กระหน่ำมาก พอรั่วลงมาปุ๊บ
ตรงนี้กับตรงนี้มันเท่ากัน
โดนผนังปุ๊บสีปุ๊บ ก็จะเป็นเชื้อราอีก เรื่องที่สองนะครับเป็นเรื่องของปลวก เมื่อวานผมไปตรวจนะครับมีรอยเท้านะครับเป็นรอยเป็นรอยส้นตีนนะครับของใครไม่รู้นะครับ แปะไว้กลางบ้านเลย ไม่รู้ไปเหยียบเท้าใครหรือเปล่านะครับ ก็ทำแบบไหนก็ขอให้ได้รับแบบนั้นนะครับ อ่า สวัสดีครับ <laughs> คุณลุงอยู่แถวนี้เหรอครับ อยู่บ้านนี้ปะครับคุณลุง
มาดูบ้านเลย
ใช่มาดูบ้านครับ อ่าตรงนี้
คนมางัดของไปหมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าตรงนี้ก็มีรอยร้าวด้วยนิดนึงแล้วก็ผมว่าตรงนี้ฝ้าเนี่ยอาจจะต้อง ต้องทำเพิ่มแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยโอ้ กำแพงฉีกเลยนี่ ไม่ต้องทำนะครับ แล้วก็พื้นจะเอียงๆนิดนึงเนาะ
ต้องเท
ใช่ไหม
ไม่ไว้ที่หลังสายข้างหน้า
โอ้โห อ่ารอบข้างเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นทรัพย์ของบริษัท อี ไอ เอ ด้วยนะครับเป็นบริษัทที่
โซนนั้นน่าจะไม่ตก
เคยสอนอะไรผมเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ผู้บริหารใจดีมากเลยทีมงานทุกคน น่ารักนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคุณลุงเอาของเก่ามาเก็บ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคน บ้านคนบ้านคนบ้านคนหมดเลย อ่า แล้วก็ขับออกไปที่ถนนเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก ห้านาที ห้านาที นะครับขอเดินดูนิดนึง อัตราการอยู่อาศัยนะครับ occupancy เนี่ย ก็ถือว่าประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่า ข้อดีก็คืออยู่ตรงสุขุมวิท ข้อเสียมันก็คือมันอยู่ลึกไปนิดนึงนะครับ สรุปกับทรัพย์อันนี้นะครับถ้าผมให้คะแนนเต็มสิบคะแนนเนี่ยในการที่เราจะทำ รีโนเวทนะครับหรือซื้อเข้านะครับหรือกำไรกับมันเนี่ย ก็ให้ประมาณสัก เจ็ดคะแนนแล้วกัน เจ็ดคะแนนนะครับแล้วก็ ประเมินค่าซ่อมค่าอะไรแล้วเนี่ยก็ กำไรใช้ได้อยู่นะครับ ยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาติดตามกันว่า ทรัพย์ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ เราจะ เข้าไปลุยกับมันนะครับหรือเราจะปล่อยมันผ่านไปเฉยๆนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวจะพาลุยไปเรื่อยๆพาลงพื้นที่นะครับยังไงถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ไลฟ์แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับ